สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตต้นกล้าอายุ ยี่สิบสาม วันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อวานหลังจากที่โบได้มีการฉีดพ่นเอ่อเป็นบิวเรียไปนะคะวันนี้ก็น้อยลงนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยังเห็นเป็นเพลี้ยไฟอยู่นะคะวันนี้โบก็ต้องฉีดซ้ำอีกนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ใบเนี่ยไม่สวยเลยแต่การโตเจริญการเจริญเติบโตของต้นผักสลัดเนี่ยก็โตปกตินะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ ใบชนกันแล้วโบก็จะได้ต้องย้ายออกจากกันนะคะคุณผู้ชม รากก็ปกตินะคะรากก็ปกติอาจจะไม่สีขาวนะคะอาจจะมีสี อออก คล้ำๆนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นสีของปุ๋ยนะคะคุณผู้ชม ถ้าช่วง เป็นอากาศเย็นๆเนี่ยรากจะขาวดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าอากาศในกล่องมันไม่อบอ้าวนะคะคุณผู้ชมรากมันก็จะขาวเนาะ นี้ใบโตปกตินะคะแต่ว่าความสวยเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะคะมันก็จะเป็นใบแบบ ลายๆด่างๆหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเจอเพลี้ยไฟเข้าไปก็คือ แทบจะ ไม่รอดนะคะคุณผู้ชม แต่เราคงต้องดูกันไปยาวๆนะคะหลังจากที่เนี่ย เราก็ได้ย้ายลงกล่องอนุบาลมาแล้วอีกนะอีกประมาณ สองสาม วันเดี๋ยวโบจะย้ายลงกล่องปลูกแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะย้ายลงเลยเนาะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเราจะ ได้เก็บกินไหมนะคะคุณผู้ชม ก็ เราได้เพาะพวกนี้เราก็ได้เพาะอยู่ในกล่องนะคะพลาสติกตัวนี้เราก็เพาะในกล่องพลาสติกนะคะเป็นเวลาสองวันแล้วก็เอา มาลงฟองน้ำนะคะส่วนตัวนี้เราใช้วิธีการ หว่านเอานะคะคุณผู้ชมตัวนั้นหว่านเอานะคะหว่านตัวนี้ใส่กล่องพลาสติกแต่ว่าตอนนั้นนะโบเอาอนุบาลอยู่ในกล่องนะคะกล่องโฟมตัวนี้เป็นกล่องสูงนะคะมันก็เลยรากดีกว่าโตไวกว่านะคะเนื่องจากว่าน้ำมัน เย็นนะคะมันก็เลยรากดีใบดีนะคะคุณผู้ชมส่วนตัวนี้เนี่ยโบเอาไว้ในถาดตื้นๆแบบนี้นะคะเอาไว้ในถาดตื้นๆจนอายุสิบสี่วันนะคะถึงได้ย้ายลงกล่องอนุบาลนะคะมันก็เลยทำให้ราก กุดรากช้านิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็ออกมานะคะ ก็กำลังโตนะคะเพิ่งจะพ้นขอบถ้วยไม่กี่วันนี้เองนะคะสำหรับพวกนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีเป็น Green Oak นะคะแล้วก็มีฟินเลย์แล้วก็จะเป็น Mini Cos นะคะแล้วก็เป็น Red Oak นะคะ mini cos เนี่ยก็ต้นไม่สวยเลยนะคะเนี่ยต้นไม่ค่อยสวยเนาะ เนื่องจากว่าเนี่ยมันใบมันจุ่ม กับน้ำปุ๋ยนะคะมันก็เลยไม่สวยเนี่ยนี่ โบก็จะเอาทิ้งเอาปลูกเฉพาะต้นที่มันสวยๆนะคะต้นที่มันแคระแบบนี้ก็จะไม่ได้เอาลงปลูกนะคะคุณผู้ชมเราก็จะประหยัดกล่องไปอีกสักสองสามกล่องนะคะเราอาจจะไม่ได้ลงทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็บางที่เนี่ยโบก็จะแยกตัวนี้แหละมาใส่นะคะ เพราะว่าบางบางต้นเนี่ยโบก็ใส่สองบางหลุมเนี่ยโบก็ใส่สองต้นนะคะ ก็จะแยกจากตรงนั้นมาแทนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันก็เป็นข้อดีของการเพาะเผื่อไว้นะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเราก็ดูกันไปยาวๆนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกมาได้ ครึ่งรอบแล้วนะคะ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วอีกประมาณ ยี่สิบ วันเนี่ย ลองดูมันจะเป็นยังไง สภาพของใบของต้นมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ